ควรรู้ หากคุณชอบกินองุ่นบ่อยๆ จะส่งผลต่อร่างกายแบบนี้ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พอเราพูดถึงผลไม้ แน่นอนว่าเป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพ แต่ทว่าผลไม้แต่ละชนิดจะมีประโยชน์ต่อสุขภาพที่แตกต่างกันออกไป บางชนิดสามารถกินได้ทั้งในผู้ที่มีสุขภาพดีและผู้ที่มีโรคประจำตัว แต่บางชนิดก็ต้องกินในปริมาณที่จำกัด เพราะถ้าหากกินเยอะก็อาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพได้เช่นกัน เอาละค่ะ วันนี้สุดติ่งได้นำประโยชน์ดีๆของผลไม้อย่างองุ่นมาบอกให้ได้ทราบกันค่ะ ถ้าหากคุณเป็นคนที่ชอบกินองุ่นอยู่บ่อยๆ จะส่งผลต่อสุขภาพอย่างไรบ้าง มาดูกันค่ะ หนึ่ง ช่วยบำรุงสมอง องุ่นเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งที่อุดมด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ โดยเฉพาะองุ่นแดง จะมีสารต้านอนุมูลอิสระในปริมาณที่เยอะมาก ซึ่งสารต้านอนุมูลอิสระที่พบอยู่ในองุ่นนั้น จะมีสรรพคุณช่วยบำรุงสมอง ช่วยป้องกันการเกิดโรคเกี่ยวกับระบบประสาท อีกทั้งยังช่วยคลายความเครียดได้ดีอีกต่างหาก ดังนั้นผลไม้อย่างองุ่นจึงเหมาะกับผู้สูงอายุที่มีความจำหลงหลงลืมลืม เพราะกินองุ่นบ่อยๆ จะช่วยให้ความจำดีขึ้น แต่ทว่าก็อย่ากินเยอะนะคะ เพราะองุ่นก็จัดว่ามีปริมาณของน้ำตาลที่เยอะพอสมควร แนะนำว่าให้กินได้วันละไม่เกิน หกถึงแปด ผลค่ะ สอง ช่วยป้องกันโรคหัวใจ องุ่นจะมีเส้นใยอาหาร โดยเฉพาะองุ่นแดงจะมีเส้นใยอาหารในปริมาณที่เยอะมาก ซึ่งเส้นใยที่พบในองุ่นแดง จะมีสรรพคุณช่วยกำจัดคอเลสเตอรอลส่วนเกินในร่างกายได้เป็นอย่างดี อีกทั้งองุ่นแดงยังมีโพแทสเซียม ที่ทำหน้าที่ช่วยให้หลอดเลือดคลายตัว ดังนั้นองุ่นแดงจึงเป็นผลไม้ที่มีสรรพคุณช่วยป้องกันการเกิดโรคหัวใจ โรคหลอดเลือดหัวใจตีบ และโรคหลอดเลือดสมองได้ค่ะ สาม ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน โดยเฉพาะองุ่นแดงจะมีวิตามินซีในปริมาณที่เยอะมาก และยังมีสารต้านอนุมูลอิสระชนิดฟลาโวนอยด์ด้วย ซึ่งสารอาหารเหล่านี้ที่พบในองุ่นแดง จะทำหน้าที่ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย อีกทั้งยังช่วยกระตุ้นการผลิตเซลล์เม็ดเลือดขาว ซึ่งมีบทบาทที่สำคัญในการป้องกันการติดเชื้อและเชื้อโรคต่างๆ ดังนั้นการกินผลไม้อย่างองุ่นโดยเฉพาะองุ่นแดง จะช่วยให้ร่างกายมีภูมิต้านทานโรคต่างๆได้ดี จึงแนะนำว่าให้กินวันละไม่เกิน หกถึงแปด ผล จะช่วยให้มีสุขภาพดี ห่างไกลจากโรคต่างๆได้ และอย่ากินเยอะเกินกว่านี้นะคะ เพราะอาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพได้เช่นกันค่ะ สี่ ช่วยลดคอเลสเตอรอล เพราะสืบเนื่องจากในองุ่นแดงจะมีสารซาโปนิน ซึ่งเป็นสารที่มีบทบาทหน้าที่สำคัญ ในการช่วยป้องกันการเกิดเนื้องอกช่วยต้านเชื้อแบคทีเรียและเชื้อไวรัส รวมถึงช่วยลดการดูดซึมคอเลสเตอรอลในเลือดได้เป็นอย่างดี และไม่เพียงเท่านั้นในองุ่นแดง ยังมีสารเรสเวราทรอล ซึ่งเป็นสารที่ช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็งได้ ดังนั้นการกินองุ่นแดงให้ได้บ่อยๆ จะส่งผลดีต่อสุขภาพมากๆเลยนะคะ ห้า ช่วยบำรุงผิวพรรณ องุ่นแดงจะอุดมด้วยสารต้านอนุมูลอิสระอย่างฟลาโวนอยด์ สารเรสเวอราทรอล วิตามินซี และสารอาหารอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งสารอาหารเหล่านี้ที่พบในองุ่นแดง มีความสามารถในการป้องกันความเครียดที่เกิดจากปฏิกิริยาของอนุมูลอิสระ และช่วยลดริ้วรอยได้ และไม่เพียงเท่านั้น ยังมีคุณสมบัติช่วยรักษารอยแผลเป็น และรอยสิวให้หายเร็วมากขึ้น พร้อมทั้งช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นของผิว จึงส่งผลทำให้การกินองุ่นแดงให้ได้บ่อยๆ จะทำให้มีสุขภาพผิวพรรณที่ดูอ่อนกว่าวัย ไร้ริ้วรอยนั่นเองค่ะ หก องุ่นเขียว สำหรับองุ่นเขียวจัดว่าเป็นองุ่นที่อุดมด้วยสารพฤกษเคมี ที่มีสรรพคุณช่วยต้านโรคร้ายต่างๆได้เป็นอย่างดี ทั้งมีสารคาเตซิน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ที่ทำหน้าที่ช่วยยับยั้งสารก่อมะเร็งในร่างกายได้ดี จึงช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคมะเร็ง ช่วยยับยั้งการเติบโตของเซลล์มะเร็งได้ และในองุ่นเขียวยังมีสารเทอร์ซอทินบีน ซึ่งเป็นสารที่มีคุณสมบัติช่วยป้องกันโรคหลอดเลือดหัวใจ ป้องกันโรคอัลไซเมอร์ ป้องกันโรคเกี่ยวกับระบบประสาท และยังช่วยลดความเสี่ยงการติดเชื้อราและเชื้อไวรัสได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ เจ็ด องุ่นดำ องุ่นดำเป็นผลไม้สำหรับคนรักสุขภาพ คนที่กำลังอยู่ในช่วงควบคุมน้ำหนัก และคนที่มีปัญหาไขมันในเส้นเลือดมากที่สุดเลยนะคะ เพราะองุ่นดำเป็นผลไม้ที่มีแคลอรี่ต่ำมากๆ และมีไขมันต่ำ ที่สำคัญยังมีไฟเบอร์ในปริมาณที่เยอะมาก กินองุ่นดำแล้วจะทำให้รู้สึกอิ่มนาน ดังนั้นคนรักสุขภาพ องุ่นดำห้ามมองข้ามเด็ดขาดนะคะ กินแล้วไม่ทำให้อ้วน พร้อมทั้งช่วยกระชับผิวพรรณให้เต่งตึงได้ อย่างไม่น่าเชื่อเลยล่ะค่ะ และท้ายสุดนี้ ถึงแม้ว่าองุ่นทั้งสามสีนี้จะมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมาย ทั้งช่วยป้องกันโรคได้หลายโรคก็จริง แต่ทุกอย่างก็ต้องอาศัยการกินในปริมาณที่พอดีนะคะ จึงแนะนำว่าองุ่นควรกินวันละไม่เกิน หกถึงแปด ผลทุกวัน จะช่วยให้มีสุขภาพที่ดีได้ แต่ทว่าองุ่นเป็นผลไม้ที่มีน้ำตาล และเป็นน้ำตาลที่ดูดซึมได้เร็ว กินแล้วจะทำให้รู้สึกสดชื่น และมีพลังงานได้เร็ว ดังนั้นสำหรับคนไข้ที่มีอาการอักเสบ หรือผู้ที่เป็นโรคเกาต์ ไม่ควรกินองุ่นนะคะ เพราะอาจจะทำให้อาการที่เป็นอยู่กำเริบได้ค่ะ
หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ